แป้งของครูมีคุณสมบัติก็คือ ไม่ต้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเพราะแป้งมันสามารถปรับเข้ากับผิวหน้าได้ไม่ใช่เรื่องตลกหรือไม่ใช่เรื่องเวอร์นะคะคุณไปดูนะคะนวัตกรรมนาโนเป็นการที่ทำให้เนื้อแป้งกับสีผิวหน้าเราปรับเข้าหากันเพราะอนุมูลมันเล็ก นะคะมันทำแบบเล็กเพราะฉะนั้นการซึมหรือการที่จะทำให้หน้าเราดูแบบเป็นธรรมชาติมันง่ายมากว่าการที่ครูจะทำอะไรไม่ใช่ครูทำเล่นๆไม่ใช่ครูมาเล่นๆที่จะไปสั่งให้คนทำเลย ครูคิดค้นแม้กระทั่งกันแดดที่ทำจากใบบัวบกแล้วก็ทำจากทานาคา ทานาคาช่วยเรื่องหน้าขาว พม่ารู้ถูกไหมคะใครๆก็ใช้อะไรที่เกี่ยวกับทานาคาเพราะหน้าขาวกันแดดต้องมีใบบัวบกเพราะมันช่วยในเรื่องสิวผื่นผื่นคันเพราะฉะนั้นเราใส่ในกันแดด เสร็จแล้วเราก็ลองเทสตัวกันแดดถ้ากันแดดมีคนไม่แพ้สิบคนไม่แพ้โอเคจบ เราก็เอากันแดดมาผสมกับตัวแป้งแป้งทำมาจากอะไรแป้งก็ทำมาจากใบบัวบกเพราะใบบัวบกช่วยในเรื่องของ สิวผื่นอักเสบ แล้วตัวที่จะทำให้แป้งกับหน้าเราเข้าหากันได้คืออะไรคะ คุณคะคนอื่นอาจจะคิดไม่ถึงไง คือโปรตีนจากไหม โปรตีนไหมกับโปรตีนของเราในผิวเราคือโปรตีนตัวเดียวกัน นะคะฟังให้ดี ครูศึกษามาดีแล้วครูจึงกล้าพูดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดไม่มีคำว่าโอเวอร์ ถ้าสมมุตินะคะอย.ให้พูดได้หมดเปลือก ไม่ตัดตรงใดตรงหนึ่งครูพูดได้เวอร์มากกว่านี้อีกสิบเท่าหรือร้อยเท่า เพราะสินค้ามันดีมันก็อยากพูดว่าดีๆๆแบบไหนแต่ถามว่าครูตัดสินใจแทนคนซื้อได้ไหมไม่ได้ค่ะ ก่อนที่ครูจะออกจำหน่ายครูใช้มาเองเป็นปีๆแล้วค่ะครูผลิตมาทีเป็นร้อยตลับ แป้งของครูมีคุณสมบัติคือในระหว่างวันมันจะบำรุงหน้า เหมือนเราใช้ครีมบำรุงนั่นแหละค่ะ เพราะมันอยู่ในนั้นมันสมผสมอยู่ในนั้นแล้วพอเราล้างหน้าปุ๊บไอ้ทานาคาเอ้ยไอ้ไอ้ตัวดีๆที่เราใส่ไปอะค่ะ มันบำรุงหน้าทำให้หน้าเราขาวใสพอเราล้างหน้าออกปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าหน้าคุณผ่องมาก แป้งใช้ได้เป็นหกเดือน คุณคิดดูโคตรคุ้มขนาดไหนตกทีเดียวตอนเช้าทั้งวันเหงื่อไม่ต้อง อะไรเกี่ยวกับความมันนะคะไม่ต้องตกใจไม่ไม่จะไม่มีมันเลย คุมความมันด้วยธรรมชาติ จนถึงวันนี้ที่ครูจะออกสินค้าออกมานะคะ คือตัวนี้ สีนี้นะคะจะเป็นกลางที่สุดสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ขาวแดง ออกคล้ำ หรืออะไรก็แล้วแต่พอใช้ปุ๊บน่าจะปรับก็ดูนะคะคอคือ สีจะเท่ากัน ยิ่งเจออากาศมันจะปรับเข้ากับหน้าเลยได้แบบอัตโนมัติเพราะโปรตีนที่อยู่ในแป้งมันจะซึมเข้าหน้าเพื่อปรับผิวหน้าของเรานั่นเรียกว่าโปรตีนไหมนะคะเรียกว่าโปรตีนไหม พับครูจะเป็นแบบนี้สั่งทำนะคะพับครูสั่งทำนะคะหนึ่งแสนชิ้นเนี่ยค่ะตบอย่างนี้นะคะอ่าเนี่ยเนี่ยตบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่พอเจออากาศนะคะมันจะปรับเข้ากับหน้าเลยนะคะไม่ว่าคุณจะมีกะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็นี่แล้วมันจะมองไม่เห็นฝ้าคุณเลยนะคะ เห็นไหมบางเบานะคะบางเบาแต่ปกปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความใส่ใจของเราครูสามารถขายตลับเราเป็นพันก็ได้แต่ครูไม่ทำ ครูต้องการให้คนที่ใช้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดราคาจับต้องได้ หนึ่งตลับหกร้อยเก้าสิบ สองตลับหนึ่งตลับหกร้อยเก้าสิบเสียค่าส่งเองนะคะห้าสิบบาทแต่ถ้าสองตลับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทส่งฟรีใครอยากได้ทักพี่น้องนพเก้านะคะสินค้ามาวันที่หนึ่งมีนาคุณสามารถสั่งจองไว้ได้เพราะตอนนี้ยอดจองแป้งน่าจะประมาณ ห้าพัน หรือ หมื่นหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้น บอกเลยถ้าใช้ไม่ดีคุณทักมานะคะ เพราะกว่าจะออกมาเป็นแป้งเราใช้เวลาทดสอบและเทสนานมาก นะคะใครที่เป็นผู้ชายที่ไม่เคยใช้เครื่องสำอางนะคะอันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะตบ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 ก่อนออกจากบ้านเพราะอะไรมันจะแทนครีมบำรุงอะไรทุกอย่างกันดงกันแดดพอเวลาคุณกลับบ้านผู้ชายจะหน้าไม่วอกนะคะเพราะเทสกับบอสพี่อูเรียบร้อยแล้วหน้าไม่วอกดูไม่ออกว่าแต่งหน้า มันจะซึมเข้ากับหน้าทันทีลองไปใช้กับสามีคุณดูถ้าคุณไม่เชื่อ เปิดตัวช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นเนาะสองตลับเราคิดแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีเลย จาก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะเราไม่ขายเราขายให้เลยสองตลับแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทส่งฟรีใครอยากได้ทักพี่น้องนพเก้าทุกคน